รถพ่วงมันสิได้เอาไว้ให้ผัวมันดอก
สวัสดีครับ วันนี้ก็ถึงคิวเจ้า cbr 150 แล้วนะครับ ที่จะต้องมาเปลี่ยนซีลปั้มน้ำนะครับ ล้างไว้แล้วนะครับ ซีลได้มาแล้วครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวแกะซีลก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นี่ คือตัวที่อยู่ในใบพัดนะครับ ที่เป็นเซรามิกนะครับ ส่วนตัวนี้จะอยู่กับตัวเครื่องนะครับ ตัวฝาเครื่อง อย่างนี้นะครับ เราก็จะเดี๋ยวผมจะใส่กาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเริ่มก่อนแล้วครับ มันเริ่มก่อนเราต้องเอา กาว เป็นซีลไว้ไม่ให้มันรั่วไม่ให้มันซึมเข้าไปอีกครับ กาวกับอนาถาโหดพี่น้องเลยเบิ้ง เจาะเอาเลยครับ เจาะแล้วฮีดเอานะครับ เดี๋ยวนี้ของแพงครับต้องใช้ให้คุ้ม ใช่ล่ะ ใช้ให้คุ้มมันยังให้บ่ล่ะ
แข็งเบิด
แข็งมาแล้ว โอ้ยังเหลือนิดนึง นะครับ ไม่ได้ขี้ถี่นะครับแต่ว่ามันหมดพอดีครับ นี่นะครับ เราก็จะต้วยมันออกมา เขาเรียกกาวอะไรกาวซิลิโคน นี่ครับแล้วก็จะทารอบๆนะครับ CBR Sonic นะครับ CBR 150 Sonic ใส่กันได้นะครับเขาก็มีซีลยางมาให้อยู่นะครับสีเขียวๆสีน้ำเงินเนี่ยครับ เราใส่กาวปั๊บ จะทาในตัวเครื่องด้วยทาในซีลด้วยก็ได้นะครับ นี่มันเหลือติดที่นิ้วก็เลยทาที่ซีลด้วยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วเราก็เคาะเลยนะครับ เคาะเข้า ดูลูกบล็อกเบอร์28จะเข้าได้หรือเปล่า เข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เบอร์27อะ27 27 26 มีขาดจระบีเลย ลูกบล็อกเบอร์27นะครับ27นะครับ เราก็วางลงไปให้มันตรงๆแล้วเราก็เคาะ เราก็ดูเรื่อยๆนะครับ ยังไม่สุด ว่ามันแตกเลยมันลงจ้ำ ข้างนี้สุดแล้ว ข้างนี้เหลือนิดหน่อย โอเคครับ บ่าลงเสมอกันหมดแล้วนะครับ ลงแตะขอบพื้นแล้วครับ พอบ่าลงแตะขอบพื้นนะครับ ผมก็จะ ใส่จระบีที่หน้าสัมผัสไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็เอาจระบีใส่ตรงนี้ด้วยนะครับมันไม่มีลูกปืนอะไรเลยนะครับของรุ่นนี้นะครับ มันเป็นบูท ไม่ใช่บูทหรอกมันเป็นแค่แกนสวมเข้าไปกับเสื้อฝาเลยนะครับ สวมเข้าไปแล้วก็หมุนๆด้วยนะ แล้วก็ดูในรูฝั่งนี้ให้ดีนะครับเดี๋ยวซีลมันจะ รั่วนะครับมันมีซีลกันน้ำมันอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับเข้ามาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะ ทีนี้เราก็เอาเนี่ยครับฝา ใบพัดนะครับ หมุนเข้าไปเลยครับ ฝั่งนี้จะเป็นประแจเบอร์12นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเบอร์12เหมือนกันครับผมจะใช้ตัว T นะครับ เอาแค่ตึงมือนะครับ เรียบร้อยครับ แบบหนืดๆเลยครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ ไอ้เจ้า ซีลปั๊มน้ำนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวประกอบ เข้ากับตัวรถนะครับ ตัดก่อนก็ได้ ประกอบฝาแล้วนะครับ เราก็ สวมเข้าไปเลยครับ ตัวนี้แล้วก็หมุนๆหน่อยให้มันเข้าล็อกมันนะครับ เรียบร้อย นี่เราก็ประกอบน็อตครับ เราก็จะประกบเข้าไปครับ ประกบ เราก็ใส่น็อตตัวยาว นะครับ แล้วก็ตัวสั้นนะครับ มาสตาร์ทฟังเสียงเลยครับ ลองดูครับว่ามันจะรั่วตรงไหนนะครับ ตรงนี้มีเอาใหม่นะครับ เติมลงไปอีกนะครับ เพราะว่าน้ำมันถูกดูดลงไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอแค่ประกอบ ชุดแฟริ่งเฉยๆนะครับ ไม่รั่วก็จบนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ